สวัสดีครับ วันนี้เมขลานางฟ้ารถสวย มาพร้อมกับรถเก๋ง สี่ ประตู ยี่ห้อ Mazda รุ่น Lantis นะครับ เชิญชมรอบคันครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ ดิสเบรกหน้าหลัง มาชมภายในกันครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เอ่อ เป็นเกียร์ออโต้ แอร์เย็นปกติพวงมาลัย power ครับ ระบบไฟ ไฟหน้าไฟหลังใช้ได้ปกติครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้คือไม่มีขอบประตูนะครับ จะเป็นเหมือนรถสปอร์ต เป็นทั้งสี่ สี่บานเลยนะครับ ภาษีเมษาสองห้าหกหกนะครับ ภายในที่เก็บของข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ไม่มีไอนะครับ น้ำไม่มีดันครับ ทดสอบขับไกลขึ้นเขาลงเขาแล้ว เอ่อ ระบบน้ำปกติครับ ไม่มี ไม่มีฮีทครับ แอร์ระบบเย็นปกติครับ เครื่องเสียงติดนะครับ เป็นระบบกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ มีเซ็นทรัลล็อกครับ สนใจดูรถได้ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ราคา สามหมื่นแปดพัน บาท โทร ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สอง หก สอง แปด ศูนย์ ครับ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep.